เป็นไง แน่นไปหรือเปล่า แม้จะผ่านมานานเกือบครึ่งปี ฉันก็ไม่เคยลืมเรื่องราวในวันนั้น มันเป็นวันสิ้นสุดความเป็นเพื่อนของเราสามคน แกจะไปไหนอ่ะ
ฉันเซ้งต่อให้ กะเทยอย่างเธออะดูแลเขาให้ดีๆละกัน
เดี๋ยวมานะ แทนทำอะไรอ่ะ
ไม่ต้องมายุ่งกับผม เพราะคุณนั่นแหละทุกอย่างถึงได้เป็นแบบเนี้ย
ฮัลโหล
ผมไม่เข้าใจอะทำไมเขาทำแบบนี้ครับพาว
แทนใจเย็นๆก่อนนะ
ทำไม เฮ้ย
ฮัลโหล แทน แทน
อยากให้น้องเมย์ค่ะช่วยชี้แจงถึงรูปสาวประเภทสองอะค่ะที่เหมือนจะกิ๊กกักกับแฟนน้องเมย์ค่ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ
คือเมย์ก็กำลังงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เลยค่ะ เมย์ไม่รู้ว่าเขา
แล้วน้องเมย์จะทำไงต่อไปคะ
เมย์ก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปค่ะ เมย์ขอไม่พูดอะไรแล้วนะคะ
คุณเมย์คะขอบตอนนี้
เมย์ขอตัวค่ะคุณเมย์คะ
ค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ บาดแผลจากอุบัติเหตุของคนไข้ก็เกือบจะหายสนิทแล้ว ผมคิดว่าคงไม่เกิน 2-3 เดือน คงจะเปิดผ้าปิดตาออกได้แล้วครับ
ไม่ต้องการเป็นมือที่สามให้คนเขาประนามว่าแย่งใครแต่ในวันนั้นมันทนไม่ได้ที่เธอทิ้งให้เขาเจ็บช้ำ ถึงจะเป็นคนมาทีหลัง แต่ก็หวังเป็นคนสุดท้าย
กะเทยอย่างเธออะ ดูแลเขาให้ดีๆละกัน
ว่าคำว่า รักทุ่มเททั้งใจเพื่อให้เขาได้ลืมเรื่องเธอ เมื่อวันเวลารักษาทุกอย่างรักเรากำลังก้าวไป อย่าทำให้ต้องเริ่มนับกันใหม่เธอมาทำไม มาทวงอะไรป่านนี้ช่วยจำเอาไว้ให้เข้าใจ เธอไม่มีวันได้เขาคืน มันสายถึงการจะมาหรือฟื้นมาที่ไหนช่วยไปทางนั้น จบแล้วให้มันจบกันไป โปรดอย่ามาห่วงกัน
ฉันจะเอาของของฉันคืน จำไว้
ผู้หญิงดีๆเขาไม่ทำกันเบื่อแล้วก็ไปอยากได้ก็มาขอคืนเธอก็เป็นแค่ทางหมดไฟ อย่ามาสู้เตาไฟที่ยังกรุ่นอย่าเอาความคุ้นเคยมาท่องทุนในวันนี้มันคงไร้ค่า เมื่อวันเวลารักษาทุกอย่างรักเรากำลังก้าวไป อย่าทำให้ต้องเริ่มนับกันใหม่เธอมาทำไม มาทวงอะไรป่านนี้ช่วยจำเอาไว้ให้เข้าใจ เธอไม่มีวันได้เขาคืนมันสายถึงการจะมาหรือฟื้นมาที่ไหนช่วยไปทางนั้น จบแล้วให้มันจบกันไป โปรดอย่ามาห่วงกัน
ฉันเซ็งต่อให้กระเทยอย่างเธออะดูแลเขาให้ดีๆแล้วกัน
ผู้หญิงดีๆเขาไม่ทำกันเบื่อแล้วก็ไปอยากได้ก็มาขอคืน เธอก็เป็นแค่ทางหมดไฟ
เอ๊ะแล้วนอกจากเรื่องงานนะคะมันมีเรื่องอื่นหรือเปล่าคะเรื่องส่วนตัวกิ๊กกักอะไรกันในกองถ่ายหรือเปล่าคะ
อย่ามาสู้เตาไฟที่ยัง กรุ่น
ไม่มีนะคะก็เป็นพี่น้องกันค่ะก็รู้จักกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ
อย่าเอาความคุ้นเคยมาท่องทุน ในวันนี้มันคงไร้ค่า เมื่อวันเวลารักษาทุกอย่าง
เธอจะกลับมาทำไม
รักเรากำลังก้าวไป
ในเมื่อเธอไม่ได้รักเขาจริงแล้วเธอจะกลับมาทำไม
ทำให้ต้อง เริ่มนับกันใหม่จะมาทำไม
ฉันก็กลับมาเอาของของฉันนะสิ
มาทวงอะไรป่านนี้ ช่วยจำเอาไว้ให้เข้าใจ
เธอมันก็แค่ของปลอม
เธอไม่มีวันได้เขาคืนมันสายถึงการจะมาหรือฟื้นมาที่ไหนช่วยไปทางนั้น
จะสู้ผู้หญิงที่จริงอย่างฉันได้ไง
จบแล้วให้มันจบกันไป โปรดอย่ามาห่วงกัน
ฉันกับแทนอะคืนดีกันแล้ว
ผู้หญิงดีๆเขาไม่ทำกันเบื่อแล้วก็ไปอยากได้ก็มาขอคืน
พราว ผมรักพราวนะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่คอยดูแลผมอย่างดีมาโดยตลอด
พาวพาวเป็นบ้าอะไรของพาวพาวหยุดได้แล้วนะพาวพอทีพาวแทนค่ะแทนช่วยเมย์ด้วยค่ะพาวเป็นอะไรไม่รู้ค่ะแทนค่ะพาวทำร้ายเมย์ด้วยค่ะแทนต้องช่วยเมย์นะคะ
ช่วยจำเอาไว้ให้ขึ้นใจ จะไม่มีวันได้เขาคื
ไม่จริงนะคะแทน พาวได้เลยค่ะพาวแกล้งเมย์นะคะแทนต้องเชื่อเมย์นะคะแทนต้องเชื่อเมย์นะคะเมย์
น มันสายถึงการจะมาหรือปืนมาทางไหนช่วยไปทางนั้น
พอได้แล้วเมย์
จบแล้วให้มันจบกันไป โปรดอย่ามาห่วงกัน ผู้หญิงดีๆเขาไม่ทำกันเบื่อแล้วก็ไปอยากได้ก็มาขอคืน เธอรักเขาจริงทิ้งไปทำไมเบื่อแล้วก็ไปคิดได้ก็มาอย่าเสียเวลาฉันไม่มีวัน
ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไร ผมก็รักคุณ
ให้คืน ช่วยจำเอาไว้ให้ขึ้นใจ เธอไม่มีวันได้เขาคืนมันสายถึงการจะมาหรือปืนมาที่ไหนช่วยไปทางนั้น